ทองหล่อโมดิฟายเนาะมาดูอะไรอีกมาดูตู้อะไรเนี่ยตู้ลำโพงบลูทูธครับผมนี่ครับผม มีล้อไหมมีล้อไหมมา ใส มีล้อด้วยครับผมมีล้อเลื่อนเนาะ เนี่ยสงกรานต์ครับผมเตรียมลั่นครับผมนี่ เขาคนนี้เลยนี่เขาทำเนี่ยหายไป 3-4 วันไม่มาร้านครับผมเนาะ แอบไปซุ่มทำนี่ไหนยกขึ้นยกขึ้นให้มันชัดยกขึ้นยกขึ้น ดู จัดแจงหน่อย จัดแจงนี่เป็นดอกอะไรอ่ะไอ้หนูดอกอะไร
8 นิ้วคู่ครับผม
แบบนิ้วคู่เหรอแม่เหล็กก้อนเดียวเหรอไว้คู่ป่ะ
แม่เหล็กก้อนเดียว
ไว้คู่เหรอ
ไว้คู่
ไว้คู่เนาะเสียงกลางอ่ะ
เสียงกลางเป็น6 นิ้ว
เสียงกลางของนิ้วเนาะ
ครับผม
6 นิ้วแล้วก็มีแหลม
แหลม3 นิ้ว
3 นิ้วบ่4 ดอกเลยเหรอ ไหนดูเครื่องปรุงเนี่ย เครื่องปรุงมีผงชูรสมีน้ำตาลมีเกลือมีอะไรปะมันเป็นยังไง
มีเป็น2ระบบครับ
สองระบบบ่
ลูกค้าเน้น
นี่
ใช้ไฟบ้าน
โอ้แอมสวยๆครับผมนี่สวยงามจัดแจง มีแบตเตอรี่ด้วย
แบตเตอรี่เล็กครับ
อ๋อ แบตเตอรี่เล็กเนาะมี switching ด้วยพกพาเคลื่อนย้ายง่ายว่างั้น อะไรสามขาอะไรนี่อะไรมาวางนี่โชว์อะไรเนี่ย
อันนี้ กันไฟย้อนครับ
กันไฟย้อนอ๋อแน่นอนเว้ยระบบมาตรฐานนี่ว่า นี่โอเคครับผมเสียบไฟบ้านได้เสียบ แบตเตอรี่ได้เนาะ แล้วมีไฟแสงสีไมค์คาราเกะมีไหมไมค์คาราเกะ
มีครับผมตัวนี้เป็น
ไม่เอาไมค์มาโชว์มาเอาไมค์มาโชว์
จัด
ไหนลองไมค์โชว์
ชุดพร้อมไม้เลย
ลองโชว์ได้ดังเปล่า ไฟแสงสีมีไหมเวลาเมาเวลาเปิดกลางคืนเนี่ยคนเมามองเห็นดิมีไฟแสงสีไหม โชว์ไฟแสงสี ไอ้ไหนเพลงเอาเตรียมเพลง
โล
โอเคมีไมค์ด้วยหรือวะ
โลโลโลเช็ค
อ๋อโอเคโอเค ไหนทีนี้อยากฟังเสียงอ่ะอยากฟังเสียง สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เนาะ ทองหล่อโมดิฟาย มาเปิดเพลง สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับผมเนาะสีก็เลือกได้ตามใจเนาะใครชอบสีอะไรก็ได้ครับผมจัดให้ได้ครับผม นี่ก็เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูครับผม ว่าเสียงนั้น จะไพเราะ สนอหูสักแค่ไหนครับผม เอาเปิดเพลง
រំផាយបងអើយ បងកាទេរំផាយណូនាងស្រី អើយ ខ្មៅមេចិត្តល្អបាត់ទេនឹងកុំបាត់មេចេញពីបងថ្ងៃនេះបងសុំមកចាប់ណយប្រានបងណសុំចងនឹងគុំបាត់មេពីបងក៏ត្រឹមត្រូវបងមកម្ដង
เอาเปิดไฟเลย
សុសានថ្ងៃកើត ថ្ងៃនេះថ្ងៃអាជាណោសុសាណោថ្ងៃកើតយន្តយោ កំណើតឲ្យស្រុកងាស្រួលស្រាមប្រានរស់ស៊ីបើមានណាកើតអើយកំណើតណោមានបានបងប្អូនសពប្រានឲ្យមានความសុខរិលរឡាគ្នា
ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับผมทองหล่อโมดิฟายเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมครับผมคลิปหน้ามากันใหม่ครับผม สวัสดีครับ